ติดตั้งพัดลม เพิ่มแล้ว ขาดบ่อย หลุดบ่อย หลวมบ้าง จะแก้ไขยังไง โอเคครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ โปรดดูคลิปให้จบนะครับ ปัญหานี้จบแน่นอนนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ
เป็นแค่เพียงผู้บ่าว หัวใจเจ้าก็เลยบอก สนใจ โอเป็นแค่เพียงผู้บ่าว หัวใจก็น้องสนใจจะไปส่ง ยังไว้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้กับช่องเบนซ์รถไถแต่งซิ่งครับ วันนี้นะครับจะมาบอกหลักการนะครับ บอกหลักการการติดตั้งพัดลมให้แข็งแรงทนทานนะครับ คือติดตั้งพัดลมเสริมครับ พูดง่ายๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่จะมาบอกวิธีการนะครับ ทำยังไงให้มันแข็งแรงนะครับ ไม่ให้มันขาดนะครับ นี่ครับ ผมทำเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ จุดนี้นะครับ เป็นเหล็กนะครับ หนาประมาณ ประมาณ สามสี่ มิล ห้ามิลนี่แหละครับ ประมาณ สี่ห้า มิลนะครับ เอามานะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มันจะตรงมาก่อนนะครับ เราตัดตรงมาเลยครับ สามนิ้วนะครับ สามนิ้วแล้วเราก็ วัดลงมาแบบนี้นะครับ วัดลงมาแล้วเราก็ขีดแล้วก็ ตัดพับลงแบบนี้ครับ นี่ครับ ตัดพับลง ผมตัดตัวนี้ผมตัดพับลงประมาณนิ้วครึ่งนะครับ วัดจากด้านบนลงมานะครับ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้เหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้ผมเอาอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ ความยาวสิบนิ้วนะครับ ความยาวสิบนิ้วนะครับ ตัวนี้นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นเหล็ก ตัวนี้ก็เศษเหล็กนะครับ เอามากันนะครับ มาทำที่ กัน กันต้นไม้นะครับ กันกิ่งไม้นะครับ เพื่อจะไม่ให้ พัดลมเสียหายนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็นะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้ แข็งแรงทนทาน ถอดออกได้นะครับ ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะทำยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ เผื่ออยากใส่ใบใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น มอเตอร์ เป็นตัวนี้เป็นพัดลมยี่สิบสี่โวลต์ครับ ของ แผงแอร์นะครับ ของแผงแอร์รถหกล้อนะครับ นี่ครับ ไปขอซื้อได้ครับ ตามร้าน ที่เขาทำแอร์นะครับ ที่เขาถอดออกครับ ที่เขาถอดเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นของรถหกล้อนะครับ ตัวนี้ก็ผมมีนะครับ ตัวนี้อะไร ผมมีผมเลยจับทำเลยครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็เชื่อมครับ ผมเชื่อมสี่จุดนะครับ ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ กับด้านหลังนะครับ นี่ครับ คือ คือเราเชื่อมนะครับ ให้มันแข็งแรงนะครับนี่ครับ โอกาสโยกของผมนี่มันน้อยมากนะครับนี่ แข็งแรงนะครับทำแบบนี้แข็งแรงแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าไป ถ้าตัวนี้ก็มีส่วนนะครับทำให้มันแข็งแรง ถ้าเราใส่แต่ตัวนี้นะครับ โอกาสที่ด้านบนจะโยกนี่มันก็เยอะนะครับ ตัวนี้ผมใส่กันนะครับ ไม่ให้มันโยกนะครับ บางคนก็ มาตรงนี้นะครับ บางคนก็กันมาตรงนี้นะครับ แต่ผมชอบแบบนี้นะครับนี่ ก็แข็งแรงอยู่นะครับ นี่ครับ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการ ใส่พัดลมนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้า เราไม่แปลงขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็ ผมว่าแปลงขึ้นมาแบบนี้แหละครับ ง่ายดีนะครับสำหรับการติดตั้งพัดลมนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาขึ้นไปตรงๆนะครับ ถ้าเหล็กเรามันมันบางนะครับ มันบาง มันก็ มันก็สั่นนะครับ มันก็ขาดนะครับ ต้องทำแบบนี้ครับ มันจะมีตัวรับครับ ตัวนี้ตัวรับสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรับนะครับ เชื่อมให้แข็งแรงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมก็ทำสีเรียบร้อยครับ นี่ครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครับ ตัวนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ มันเป็นติดมาครับ ผมเอา เทปเทปดำนะครับ แปะไว้นะครับ แล้วก็พ่นสีนะครับ เพื่อให้มัน เห็นโชว์เบอร์ไว้ครับ ตอนเราไปหาซื้อมันจะง่ายนะครับ ถ้ามันเสีย แต่ถามว่ามันจะเสียไหมก็ ก็ไม่น่าจะเสียนะครับ ก็ไม่น่าจะเสีย นี่นะครับ ก็จะมีมานี้นะครับครับตามแบบนี้นะครับ ก็ง่ายนะครับ สะดวกง่ายดีนะครับ ง่ายต่อการถอดถอดออกก็ถอดออกได้ครับ ถอดออกได้ง่ายๆนะครับ หมุนน็อตสองตัวครับ แล้วก็ถอด ถ้าใส่ตัวใหญ่กว่านี้ก็ก็ต่อเหล็กมานี่ครับ ต่อเหล็กมาเผื่อไว้เลยก็ได้ครับ สัก สิบสองนิ้วก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ฐานของพัดลมนะครับ นี่ครับ แล้วแต่ฐานของพัดลมนะครับ แล้วก็เจาะรูไว้เลยครับ นี่คือเจาะรูนะครับ นี่ โอกาสขาดจะน้อยนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับ ของผมนี่น้อยมากครับ โอกาสที่จะขาดนะครับ เพราะว่า ล่างบนเลยครับ นี่ครับ ยึดครับ ยึด ยึดแบบนี้แหละครับ บางคนก็ ผมก็เห็นนะ เห็นเยอะอยู่นะที่ทำกัน ใช้เหล็กบางๆ เจาะรูแล้วก็ มาพับ พับแบบผมนี่แหละ พับแล้วก็หมุนใส่เลย หมุนใส่เลย มันไม่มีตัวนี้นะครับ ไม่มีตัวนี้หลายคนทำนะครับ ไม่มีตัวนี้พอไม่มีนะครับ มันก็ ฐานมันก็เล็กนะครับ โอกาสที่ โอกาสที่มันจะขาดนี่มันก็เยอะนะครับ เพราะว่าตอนเราขึ้นหัวเกี่ยวใช่ไหมครับ ตอนพอเราขึ้นหัวเกี่ยว มันก็สั่นนะครับ มันสั่น มันก็สั่นไปเรื่อยๆของมันนะครับ ระยะยาวมันจะขาดนะครับ ทำแบบนั้นนะครับ นี่ครับ ทำแบบผมนี่ครับ ไม่ขาดนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่ขาดนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามนะครับ ส่วนพัดลมของผมนะครับ ที่พูดไปแล้วนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ สาม แอมป์นะครับ สาม แอมป์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สาม แอมป์ ผมก็จะต่อออกจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไฟ สิบสอง เข้านะครับ มันก็หมุน มันก็หมุนช้านะครับ แต่ ผมก็จะ แปลงนะครับ แปลงนิดนึงนะครับ คือ คือมันมีตัวแปลงไฟนะครับสิบ สิบสองโวลต์เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ มันมีตัวแปลงไฟนะครับสิบสองโวลต์เป็นยี่สิบสี่โวลต์ก็เอามาต่อ ต่อตรงนี้ครับ ผ่านฟิวส์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ออกไปนะครับ ก็จะทำกล่องใส่ดีๆอยู่นะครับสำหรับตัวแปลงไฟใส่พัดลมให้มันด้วยนะครับ นี่ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็เดินสายไฟไปนี่เลยครับ นี่ เดินยังไงก็ได้ครับ ไม่ให้มันเกะกะนะครับ นี่ผมก็จะเก็บลงมาด้านล่างแบบนี้อยู่นะครับ เก็บลงมาเก็บลงมาก็ไล่มากับสายนี่ครับ สายแป๊บนี่ครับ แล้วก็มาครับ แล้วก็เอาแล้วก็ เก็บสายมานี่ครับ แล้วก็เข้านี่ครับ ผมเห็นหลายคนนะครับ ดึงสายไฟมาเลยครับแบบนั้นผมไม่ทำนะครับ มันดูมันรกๆครับ โอกาสที่มันจะเกาะอะไรนี่มันก็เยอะนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ครับคือมันง่าย ๆนะครับ มันต้องป้อนให้ถึงครับ แต่ถ้าผมเอาไฟสิบสองเข้านี่ผมไม่ผ่านฟิวส์นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ขาดนะครับ คือมอเตอร์นี่มันรับไฟได้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เอาไฟสิบสองเข้ามันก็หมุนอยู่ครับ หมุนครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของตัวมันนะครับ ความแรงครึ่งหนึ่งนะครับ คือไม่เต็ม speed นะครับ พูดง่ายๆ นี่ครับ แล้วผมก็จะ แต่ผมจะทำให้มันเต็ม speed คือซื้อกล่องเพิ่มไฟนะครับ เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตัวเล็กๆครับ ตัวเล็กๆประมาณนี้นะครับ บางทีก็จะเอามาติดตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ ก็จะทำก็จะต่อเหล็กออกมาอีกครับ เพื่อให้มันกันน้ำนะครับ กันน้ำนะครับ คิดไว้อยู่นะครับ คิดไว้อยู่ นี่ครับ มันจะมีประมาณนี้ครับ โดยรวมนะครับสำหรับการติดตั้งพัดลมนะครับ ให้แข็งแรงทนทานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็ระยะโยกมันก็น้อยครับ เพราะว่าฐานมันกว้างไงครับ ฐานมันกว้างนี่ ฐานมันกว้าง โอกาสที่มันจะขาดมันน้อยนะครับ อย่างที่พูดไปแหละครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องเบนซ์รถไถแต่งซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ